ไปดูสถานการณ์ที่เกาหลีใต้หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึกหลังจากนั้นสองชั่วโมงต้องถอยทัพนะครับเพราะว่าสสไม่เห็นด้วยแต่ว่ามีการวิเคราะห์ลึกลงไปกว่านั้นว่าเบื้องหลังของการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมาจากคนกลุ่มไหนช่วงนี้ชมคลิปวิเคราะห์ของคุณจักรภพครับ
กันยามดึกครับ กำลังจะนอนอยู่แล้วเมื่อ สามสี่ ชั่วโมง และเปิดโทรศัพท์เป็นข่าวเกาหลีใต้ก็เลยนอนไม่ได้เลยติดตามเหตุการณ์มาจนกระทั่งถึงนาทีนี้พร้อมกับท่านทั้งหลายที่กำลังสนใจอยู่ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกแหละ เกาหลีใต้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หายนะภัย แต่ขนาดไหนเนี่ย ยังไม่รู้ชัดเจน ประธานาธิบดียุนซอกยอล หรือผู้นำคนที่สิบสามของเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึก ซึ่งประเทศเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้ใหม่ต่อกฎอัยการศึกเลย ไม่ไร้เดียงสาด้วย พอได้ยินคำนี้ปั๊บก็รู้เลยว่านี่คือบทแรกของความเป็นเผด็จการละ ไม่ว่าจะนำโดยพลเรือนหรือทหารก็ตาม เพราะนั้นประชาชนจึงไปรุมล้อมทำเนียบประธานาธิบดีและรัฐสภาทันที สมาชิกรัฐสภาหนึ่งร้อยเก้าสิบคน ก็วิ่งเข้าสภาทันทีไปโหวตเพื่อจะบล็อกหรือว่ายับยั้งการประกาศกฎอัยการศึก ซึ่งตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับ แต่ต้องรอศาลสูงสุดหรือศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสินอีกทีว่า คำประกาศกฎอัยการศึกซึ่งมันเกิดก่อน จะมีผลครอบคลุมไปถึงการห้าม กิจกรรมทางการเมืองอย่างที่สมาชิกสภาพวกนี้ออกมาบล็อกในภายหลังหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นการตีความอย่างไรก็ตาม จากนี้ไปสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการใช้กำลัง ถ้าหากว่าประธานาธิบดียุนซอกยอล ยืนยันความเป็นเผด็จการจริงๆก็แปลว่าต้องระดมกำลังออกมาปราบปรามทั้งสมาชิกสภาและประชาชนที่กำลังประท้วงอยู่และวงประท้วงก็ขยายวงมากขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งหมดนี้อ้างเรื่องของ เกาหลีเหนือ ว่ากำลังมีภัยจากเกาหลีเหนือที่เรียกว่าใกล้ชิดติดตัวมากับ ปัญหาโลกในตอนนี้และอาจจะเห็นเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ง่ายและควรที่จะโจมตีระยะนี้ พูดง่ายๆคือเกาหลีเหนือกำลังเขม้นมองเกาหลีใต้แบบ แบบใกล้จะเปิดศึก อันนี้อาจจะมาจากการที่เกาหลีเหนือเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวที่จะไปช่วยรัสเซีย ในการรบรอบใหม่ที่อเลปโปซีเรีย นะครับแต่ว่า นั่นก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่แท้จริงเนื่องจากว่าปัญหางบประมาณที่ฝ่ายค้าน กับรัฐบาลเกาหลีใต้ คือระหว่างพรรค ประชาธิปไตยและพรรคพลังอำนาจประชาชนขัดแย้งกันงัดข้อกันจนกระทั่งงบประมาณตกไป อีกไม่กี่วันรัฐบาลเกาหลีใต้ก็หมดเงินบริหารประเทศนี้มันเป็นจุดที่ทุกคนเขารู้ทั่วประเทศ และนี่คือเหตุผลที่แท้จริงมากกว่าที่นำมาสู่ความขัดเคืองใจในคราวนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างเรื่องเกาหลีเหนือหรือสิ่งที่คนรู้ว่าเป็นเรื่องงบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่อง เรื่องตื้น เรื่องที่ลึกกว่านั้นก็คือ การไม่ผ่านงบประมาณคราวนี้ มันสร้างความตื่นกลัวให้กับชนชั้นนำในเกาหลีใต้ ซึ่งเขามีอำมาตย์เหมือนกัน อำมาตย์เขาไม่ได้มาจากที่ไหนแต่มาจากระบบราชการ ซึ่งผลิตคนซึ่ง เชื่อว่าตนเองรักชาติมากกว่าคนอื่น มาจากกระบวนการยุติธรรมมาจากกองทัพมาจากตำรวจ มาจากพรรคขวาจัดต่างๆแล้วก็รวมตัวกันเป็นสโมสรหรือเป็น exclusive club ที่คอยมองว่านักการเมืองเนี่ยทำให้ประเทศอ่อนแอและตนเองเท่านั้นที่ทำให้ประเทศแข็งแรงได้ คนกลุ่มนี้ซึ่งมีอยู่แล้วในเกาหลีใต้เนี่ย อาจจะเกิดความตระหนกตกใจกับเรื่องงบประมาณ ว่าถ้าหากเล่นกันแบบนี้ แล้วรัฐบาลเกาหลีใต้หมดเงินที่จะบริหารประเทศถ้าหากเกิดภัยสงครามจากเกาหลีเหนือขึ้นมาจะทำอย่างไร เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นความกลัวที่แท้จริงบวกกับความต้องการจะให้ฝ่ายขวาเนี่ยกลับสู่อำนาจ เพราะคนเหล่านี้คิดเรื่องความมั่นคงของรัฐเนี่ยมากกว่าสิทธิมนุษยชนมาแล้วตลอดเวลานี่เป็นแพทเทิร์นหรือเป็นรูปแบบของความคิด เพราะฉะนั้นเราดูกันครับอย่าเพิ่งวิเคราะห์วิจารณ์กันให้มากเกินไปเลย เกาหลีใต้นี่มีความสำคัญมากทั้งในเอเชียและในโลก ทั้งการเมืองทั้งความมั่นคงและเศรษฐกิจถ้าเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้เนี่ยกระทบเราแน่ แต่ในขั้นนี้เราดูก่อนครับว่ามันมีการดับไฟได้หรือไม่และจะดับไฟกันอย่างไร แต่ที่แน่ๆก็คือว่า นี่คือสิ่งที่มาเตือนเรา เหมือนกับที่ นึกถึงอินเดียเมื่อตอนที่อินทิราคานธีประกาศกฎอัยการศึก และผู้นำฝ่ายค้านชัยประกาศนารายณ์แกเดินออกมาระหว่างตำรวจจับแกและประกาศบอกว่า วินาศกาเลวิปริตพุทธิ เมื่อถึงคราวพินาศปัญญาย่อมวิปลาสไป เจ็บจริงๆไม่รู้ว่านี่คือเกาหลีใต้ในขณะนี้หรือไม่ ติดตามกันต่อไปครับ
คุณจักรภพก็มาวิเคราะห์ว่าไอ้เบื้องหลังจริงๆเนี่ยโอเคแหละมันเป็นปัญหาการเมืองก็คือว่างบประมาณไม่ผ่านแล้วก็ไอ้ที่ครอบประธานาธิบดีอีกทีก็คือว่าฝ่ายขวาที่เป็นชนชั้นนำในประเทศก็กลัวว่าจะมีผลกระทบตามมาท้ายสุดก็เลยต้อง
ค่ะ
ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายในการประกาศกฎอัยการศึกแต่ว่าโดนต้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับที่มาที่ไปเรื่องนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดียุนซอกยอนมีการแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ โดยไม่มีการกำหนดล่วงหน้าค่ะ ประกาศกฎอัยการศึกเพื่อกำจัดกองกำลังสนับสนุนเกาหลีเหนือ และเพื่อป้องกันระเบียบตามรัฐธรรมนูญเพื่อเสรีภาพ ถึงแม้ว่าเนื้อหาจะมีการเกริ่นนำด้วยการพาดพิงเกาหลีเหนือนะคะ แต่ว่าทางด้านยุนซอกยอนกล่าวว่าพรรคประชาธิปไตยหรือว่า ดี พี ซึ่งเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านและครองเสียงข้างมากในสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีพฤติการต่อต้านรัฐเพื่อปลุกระดมให้ก่อการกบฏอันจะทำให้กิจการแผ่นดินเป็นอัมพาตซึ่งจะทำให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรค่ะ โดยในเวลาต่อมานะคะทางด้านสภานิติบัญญัติแห่งชาติเกาหลีใต้ก็มีการจัดการประชุมฉุกเฉินในช่วงกลางดึกของคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยมีสมาชิกเข้าร่วมประชุม หนึ่งร้อยเก้าสิบ จากทั้งหมด สามร้อย คนและสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมดนะคะก็มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบญัตติให้ประธานาธิบดียุนซอกยอนยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกโดยรัฐธรรมนูญของเกาหลีใต้ระบุชัดเจนว่าประธานาธิบดีจะต้องยกเลิกคำสั่งดังกล่าวหากเสียงส่วนใหญ่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเห็นชอบค่ะ ขณะที่สื่อท้องถิ่นหลายแห่งของเกาหลีใต้นะคะก็รายงานว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติอย่างน้อย สี่สิบ คนเตรียมที่จะร่วมกันยื่นญัตติให้มีการถอดถอนผู้นำเกาหลีใต้ซึ่งมาจากพรรคพลังประชาชนหรือว่า พี พี ค่ะ